สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูวิธีการดูแลรักษากุหลาบยังไงไม่ให้เป็นเพลี้ยไฟหรือเพลี้ยอื่นๆมารบกวนนะคะ นี่ก็คือกุหลาบของเราเนาะ มีไม่เยอะค่ะ เพราะว่า ชอบดอกไม้หลายๆอย่างเนาะ แล้วก็ดูกุหลาบเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูแลยากนิดนึงนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเพลี้ยเนาะ เรื่องสภาพอากาศบ้านเราบางทีมันก็ไม่ได้เหมาะสมกับกุหลาบสักเท่าไหร่ก็เลยมีไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ปัญหาหนักๆของกุหลาบก็คือ เพลี้ยนะคะ เพลี้ยไฟบางทีเราเปิดดูอย่างเงี้ย เราจะเห็นแบบ เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย อยู่ข้างใต้ใบหรือบางทีนะคะ เราเผลอๆเนี่ยเราจะเห็น เฮ้ย ทำไมใบกุหลาบเราเป็นสีแบบนี้ ทำไมมันเป็นสีเทาๆดำๆ แล้วมา มารู้ตัวอีกทีก็คือมันกินไปเกือบทั้งต้นนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องหาวิธี กำจัดมันออกไปไม่ให้มากวนใจนะคะ วิธีการก็คือง่ายๆเลยโดยไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ ก็คือ นี่เลยนะคะ ฉีดน้ำล้างใบนี่เอง ซึ่งการฉีดน้ำล้างใบเนี่ยเราก็ต้องฉีดเฉพาะช่วงเช้าเนาะ ถ้าเราฉีดช่วงเย็นเราก็จะได้ปัญหาเชื้อรามาแทนนะคะ ดังนั้น ฉีดล้างใบช่วงเช้า มันก็จะช่วยกำจัดและป้องกันเพลี้ยชนิดต่างๆที่มากวนดอกไม้ของเรานะคะ อันเนี้ยเห็นไหมมันมี กุหลาบอีกต้นหนึ่ง มันคนละต้นนะ คนละดอก เห็นไหมคะ คนละสี เออ ซึ่งการฉีดน้ำล้างใบเนี่ย นอกจากจะทำให้กุหลาบเราหมดปัญหาเรื่องเพลี้ย ต่างๆที่มารบกวนใจ และทำให้ดอกไม้เราตายแล้วนะคะ ยังเป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ ปลอดภัยไร้สารเคมี แต่ก่อนนะ เคยใช้หลายวิธีมาก ใช้สารเคมีแล้วก็รู้สึกว่า มันอันตรายกับตัวเองมากกว่าเนาะ แล้วมันก็ไม่สามารถป้องกันได้แบบจริง จริงๆจังๆนะคะ มันหายไปสักพักแล้วมันก็กลับมาอย่างนั้นแหละ แล้วก็ หันมาลองวิธีทางธรรมชาติ ทางธรรมชาตินี้คือแทบเอาไม่อยู่เลย <laughs> ก็คือธรรมชาติแบบนั้นก็คือเอาสารพวกที่เป็นแบบสารอินทรีย์พวกนี้ค่ะที่ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์และคนที่ไม่มีอ่าพิษทางเคมีนะคะ ที่ไม่รุนแรง อืม ชนิดต่างๆที่เขาโฆษณาแหละซื้อมาเกือบหมดแหละ หมดเงินก็ไปตั้งเยอะ ฉีดมันก็ไม่อยู่นะคะ มันช่วยไม่ได้เนาะ ทีเนี้ยก็เลยมาค้นหาในอินเทอร์เน็ตว่าต้องทำยังไงดี ก็เลยเจอวิธีการฉีดน้ำล้างใบนะคะ ซึ่งต้องฉีดทุกวันเนาะ ถ้ามีเวลาเนาะต้องฉีดทุกวันช่วงเช้านะคะ มันจะได้ช่วยให้เราปลอดภัยกำจัดเอ่อ เพลี้ยต่างๆได้แล้วอะยังทำให้เราห่างไกลสารเคมี ชีวิตก็ดีดีปลอดภัยเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ ฉีดแค่นี้แหละล้างใบทุกเช้าเนาะ แต่อย่าลืมว่าอย่าฉีดตอนเย็น เพราะตอนเย็นเราจะได้ปัญหาเชื้อรามาแทน ที่เนี่ยดอกกุหลาบมันแบบจะเห็นใบงอแงงอแงไหนบอกว่าอ่าป้องกันและ กำจัดเพลี้ยได้ ที่เป็นใบงอแงงอแงเนี่ยไม่ใช่เพลี้ยนะคะ เกิดจากแมลงแมงจีนูนแมงอะไรแมงเลื่อมเนาะก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยคืออะไร เออไอตัวนั้นแหละมันกิน รู้ตัวอีกทีก็ แหว่งไปกันซะเยอะเลยนะคะ เขาชอบมาตอนกลางคืนน่ะหนึ่งทุ่มอะเราเข้าบ้านไปแล้วบางทีอะเออ เวลายิ่งยิ่งใบอ่อนๆมาเนี่ยหือพวกนางชอบมากชอบมากินนะคะ อันนี้คือปัญหาหนักๆของเราเนาะถึงจะป้องกันเพลี้ยได้ แต่ก็เจอแมลงมากิน แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็โผล่ขึ้นมาใหม่ มันไม่ทำให้ตายเหมือนกับเพลี้ยนะคะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นพวก เอ่อ พวกหนอนผีเสื้ออะไรที่มันตัวเล็กๆอะค่ะ หนอนบ้งอะใช่ไหมที่มันมากินอันนั้นก็ อันนั้นก็หนักนะ อันนั้นต้องคอยสังเกตดี เพราะว่ารู้ตัวอีกทีมันก็โอ้โฮ แบบขยะแขยงเลยแหละ มันมันเกาะอยู่ตามใบเป็นสิบๆตัวอย่างเงี้ยนะคะจะโมโหมากเลย อืม แต่อันเนี้ยคือหลักๆเราป้องกัน เพลี้ยชนิดต่างๆนะคะ ก็ฉีดน้ำล้างใบแบบนี้แหละ อืม ก็ประมาณนี้ไม่ต้องฉีดนานขนาดนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ทำทำคลิปให้ดูก็เลย ก็เลยเร็วเหมือนฉีดนานเฉยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย